Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you
happy birthday to
โอ้โหระวังระวังร้อนนะลูกอ่ะเปิด
you. อ่า โอ้โห
ก็โห น้ำลายยืดเลย
อืมชิ้นนี้ของพี่เอเลย สีชมพูเนี่ย ของพี่เอเต้ๆเลยอ่ะบุ้งเอาให้
น้ำลายยืดเลย
ไม่ใช่แค่น้ำลาย
พี่เอ
มีแถมน้ำตาเทียนด้วย
เออ ได้ไปแบ่ง
แถมพ่อไม่เอาอ่ะ เอา ไว้เป็นเอฟเฟกต์ด้านล่าง
Birthday to you
เอฟเฟกต์ด้านล่าง
เทียนเทียน เรามาเต้นให้น้องกันก่อนมาเร็ว
อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
เทียนเรามาเต้นให้น้องกัน
เอฟเฟกต์ด้านล่าง อุ้ยมีสไตล์อยู่ด้านล่าง
Happy birthday to you
อ้าว งานเข้าอีก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เหม็นไข่
ไม่ควร
Happy birthday to you
ฮัลโหลเป่าครับฮัลโหลเป่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to
อ่ะให้หนูร้องด้วยดิ
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Birthday to you Birthday
Happy birthday to
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเป่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
Happy birthday to you
to you
อ่ะตบมือด้วยดิ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
to you อ้าวพี่เอไปไหนแล้วพี่เอ
Happy birthday to you
อ้าวอ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you
อ้าว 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 เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอถ่ายให้พ่อด้วย
คร
อ้าววิดีโอถ่ายอยู่อ้าว
ับ
วันเกิดของใครก็ไม่รู้
เอาเป่าหรือยังเนี่ย
แต่จะร้องเพลง Happy Birthday
ดับไปละ
อ้าว
กินละ
มึงบอกร้องไปเถอะมึงจะกินนะ
อ้าว
บุ
อ่ะ
เย้
บุจุกกินละ
อ่ะ
เย
อ่ะหอมหอมแก้ม้ปู่ก่อนหอมแก้ม
อ่ะหอมแก้ม
อ่ะหอม
ปู่
ปู่หอมแก้มปู่
แก้มปูก่อนเร็ว
จู๊บอ่ะหอมแก้มแม่ก่อน
เอ้ หอมแก้มแม่ก่อน
หอมแก้มแม่ด้วยหอมแก้มแม่ด้วยเอ
อ่ะหอมแก้มพ่อด้วยอ่ะ
อ หอมแก้มพ่อด้วย อ
อ่ะหอมแก้มพี่เที
อ่าหอมแก้มพี่เทียนด้วย
ืม
ยนด้วย
อ้าวเทียนเทียนอ่ะให้
โอ้
อ่ะพี่เทียน
น้องหอมแก้มด้วย อ่ะน้องหอมแก้มพี่เทียนด้วย
อ่ะน้องหอมแก้มพี่เทียนด้วย
อ่ะ
อื
อ่ะหอมแก้มพี่เอ
อ่า อ่าพี่เออ่ะ
ม
ด้วย
พี่เอไปให้น้องหอมแก้มด้วย
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะหอมแก้มพี่เอด้วย
จุ๊บ เออ
เออ Happy birthday ทำด้วยไป
Happy birthday to you
Happy birthday to
to
you
เย้ตัวนี้สิมันเด้งอ่ะ
you.
มันเด้งอ่ะ ว้าว
เด้เด้
อุ้ย.